ก็ฝากขอโทษน้องๆฝากขอโทษแฟนคลับของลิซ่าทุกคนนะครับโอเองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับขอโทษด้วยครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปแหละครับคุณมาริโอเมาเลอร์อัดคลิปชี้แจงขอโทษลิซ่าแบล็ k พิง k เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงแฟนคลับด้วยหลังจากผู้จัดการของเขานะฮะไปพูดแซวน้องลิซ่าว่าไปบล็อกไอเขา ซึ่งกลายเป็นดราม่าติดเทนทวิตเตอร์มานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มชื่อดังมาริโอเมลเลอร์ที่ได้เล่าเรื่องราวผ่าน YouTube ของเขาในตอน Work with Mario ถึงวิรกรรมของผู้จัดการส่วนตัวของเขาซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของเขาเรียกว่าพี่โชเนี่ยก็ส่งด i ยเล็กเมสเซจไปหาลิซ่าผ่าน i อไปบอกว่าอยากให้น้องลิซ่ามาออกรายการโอลันละแล้วก็ส่งคลิปของรายการไปให้ลิซ่าดูแล้วสุดท้ายผู้จัดการก็บอกว่าน้องลิซ่าบล็อกเขาไปเลยโดยส่งข้อความไปบอกว่าน้องลิซ่าจ๋าน้องพอมีคิวว่างไหมซึ่งที่เขาคิดว่านอง เ,เป็นเพราะว่ากดไปดูโปรไฟล์น้องลิซ่าครั้งหนึ่งก็ดูไม่ได้แล้วและเมื่อคลิปดังเก่าวเผยแพร่ออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นในหมู่แฟนคลับเข้ามาต่อว่าน้องลิซ่าอย่างรุนแรงนะฮะข้อความก็ประมาณว่าลิซ่าญิงเดี๋ยวแฟนคลับก็มาปกป้องลิซ่านั้นแต่ต้องไม่ได้หรอกไปดังที่เกาหลีแล้วคงไม่สนใจคนไทย ซึ่งหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแอนตี้ไลน์เดิมๆนะฮะที่จ้องจะเล่นงานน้องลิซ่าอยู่แล้วโดยเฉพาะชาวไทยทั้งหลายนะครับเหตุผลก็ไม่มีอะไรมากมายนอกจากคําว่าอิจฉานั่นแหละที่เห็นคนนึงไปได้ดีขนาดนี้แทนที่เป็นคนไทยแล้วจะสนับสนุนกันและกันนะเนาะ แล้วหลายๆคลิปที่เราเคยทําไปนะฮะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องลิซ่านั้นไม่เคยหยิงนะจ๊ะทักทายแฟนคลับตลอดรวมถึงอย่างงานในบุนการีล่าสุดที่ผ่านมามีคนไทยทักน้องลิซ่าน้องลิซ่าทำยังไงร,รู้ไหมครับยกมือไหว้ก่อนเลยจ้าแสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยชัดเจนนะครับอย่างนี้เรียกว่ายิงได้อย่างไรละจะ๊ะตอบกลับแบบนิ่มๆแล้วกันไม่มีคาหยาบนะฮะขออนุญาตไม่อยู่ระดับเดียวกับพวกแอนตี้ทั้งหลายแล้วกันซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยผู้จัดจาก,การของมาริโอ้ก็มาแก้ข่าวว่าก่อนที่เรื่องจะเลยเ เปิดเข้าไปดู i อของน้องลิซ่าไม่ได้เลยไปแซลมาริโอเฉยๆเท่านั้นขอโทษที่ทําให้เข้าใจผิดจริงๆนะตอนนี้ก็เปิดดูได้ปกติจ้าแต่ถึงอย่างไรนะครับชาวเน็ตก,ก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นจริงๆจนทําให้ติดแฮชแท็กมาริโอในโลกทวิตเตอร์ติดเทรนอันดับหนึ่งไปเลยนะซึ่งหลายเสียงก็มองว่าการพูดแซลลิซ่าจนทําให้เกิดคอมเมนต์บางส่วนที่รุนแรงอย่างที่กล่าวมาเนี่ยมันไม่สมควรทําแบบนี้นะโดยเฉพาะคนไทยไม่สมควรเข้ามาเหยียดน้องลิซ่าเลยจริงๆ ส่วนด้าน IG ของน้องลิซ่าเนี่ยไม่ใช่น้องลิซ่าเป็นคนบล็อกเองอย่างแน่นอนครับถ้าสมมุติว่าน้องลิซ่าบล็อกจริงๆอย่างที่เขาพูดเล่นตอนแรกนะเพราะว่า IG ของเธอเนี่ย น่าจะเป็นค่าย YG จัดการทั้งสิ้นครับค่ายต้นสังกัดของเธอดูได้จาก IG ส่วนใหญ่นะฮะแทบจะ99%เลยมึงจะเป็นการโพสต์ขายสินค้านะครับหลักๆก,ก็จะเป็นแบรนด์บุนเกอรี่กับเซรีนที่เธอเป็นตัวแทนระดับโลกให้นั่นเองรวมถึงดูได้จากผู้ติดตามของเธอนะครับติดตามอยู่ศูนย์คนแล้วก็ติดตามศูนย์คนทั้งวง Black พิงคเลยนะน่าจะเป็นธีมของเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นน้องลิซ่าไม่ได้เล่น IG เองแน่นอนครับและที่สําคัญนะคงไม่ว่างมาบล็อกใครคนใดคนหนึ่งหรอกตอนนี้เเมจนนนน่า่าาะค้้งอยูใน IG นลป็ ล้านแล้วเฉพาะแฟนคลับบางคนก็ส่งไปล้านครั้งแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นน้องไม่ว่างมาดูแน่นอนและงานน้องก็ยุ่งมากๆด้วยนะครับ YG เรียกกลับไปตลอดสุดท้ายคุณมาริโอก็ออกมาขอโทษอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปนั่นแหละครับที่ฟังตอนแรกสุดทีนี้หลังจากที่คุณมาริโอขอโทษไปแล้วบรรดาแฟนคลับมีความคิดเห็นยังไงบ้างมาดูกันเล็กน้อยครับแฟนคลับก็บอกว่า คือมีคนด่าน,น้องเยอะจากเรื่องนี้จริงๆไม่อยากให้มองว่าน้องลิซ่าเนี่ยแตะต้องไม่ได้แต่มันมีคนที่จ้องจะเล่นงานน้องเยอะด้วยถ้อยคําหยาบคายมากมายเฟกนิว <Fake new S 1> บ้างละเรื่องหญิงบ้างละมั่วซั่วไปหมดพวกสื่อเองก็ตั้งใจพาดหัวข่าวแบบนี้เป็นประเด็นที่ทําให้แฟนคลับน้องกังวลมากจริงๆยังไงก็ขอบคุณมากนะที่ออกมาขอโทษแต่ครั้งหน้ายังไงก็ช่วยระวังด้วยสื่อก็อย่ายงมั่ว แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณเองก็ควรจะรีบแก้ไขส่วนพวกที่เกินเยียวยาทั้งหลายเนี่ยไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นดารมาม่าก็แค่อยากจะด่าใครสักคนไปวันๆทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเฟกนิวด้วยซ้าก็ยังอยากจะให้มันเป็นจริงก็ควรกลับไปคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆนะนี่ก็เป็นความเห็นของลิลลี่ท่านหนึ่งนะครับเห็นด้วยทุกประการนะฮะถ้าเกิดแอนตี้ยังไงมันก็แอนตี้อยู่วันยังค่ำแหละครับแถมบางคนยังโยงไปประเด็นการเมืองอีกด้วยนะก็อิจฉาให้เต็มที่ทั้งชีีีวววิิตแแลลนะ้้้้้กกััันนนนนะะะงงาาทผูชมมมคคคคคดดดเเห็็ออไไไรไไรรสยบบบขุณ